สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับซึ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทุกช่องทางที่ท่านได้รับชมด้วยแล้วกันวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้รถจดทะเบียนปีหกหกนะครับ สภาพเดิมๆนะครับจะมีปรับเปลี่ยนก็ยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับเป็นรถไล่นะครับลูกค้า นะครับ ยางคู่เก่านะครับก็มีรอยหินบาดอะไรเงี้ยครับก็เลยจับเปลี่ยนให้แต่ชั่วโมงการทำงานนะครับยังน้อยนะครับคันนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดชั่วโมงใช้งานน้อยนะครับ นี่ครับรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยผ่านการใช้งานเนาะ รถทะเบียนปีหกหกนะครับใบมีดด้านหน้าคานล่างนะครับนี่ครับสภาพสีสันเดิมๆสวยๆเลยครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นผานพวนนะครับเป็นผานหกตาช้างนะครับ นี่ด้านท้ายนะครับ ดุมล้อสองข้างไม่มีรอยถอดแน่นอนนะครับ ใช้งานน้อยสองร้อยกว่าชั่วโมงนะครับใครที่ต้องการหา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ นะฮะตัวสุดท้ายแล้วครับตอนนี้เป็นตัวห้าสองสองแปดแล้ว แอล ห้าสองสองแปดมาแล้วนะครับตัวนี้กลายเป็นตกรุ่นไปแล้วแต่ก็โอ้โหสภาพยังสวยอยู่เลยนะครับ ยางดันลบใหม่สี่เส้นนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมกาดนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นผันพวนผันหกนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับอ่าฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึง ระบบทำงานได้ปกตินะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ นิ่มๆเลย สวยๆนะครับคันนี้นะครับท่อนคัดนะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับสีสันก็เดิมๆนะครับสีคันหน้านะครับ สีใบดันนะครับ ใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ สวยๆนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับสีสันเดิมๆนะครับ อันนี้ล้างแล้วขัดสีใหม่เนาะ ฝากระโปรงนะครับมีรอยข่วนบ้างนะครับผ่านการใช้งานเนาะเป็นงานรถไล่นะครับมีรอยนิดหน่อยนะครับพอรับได้นะครับสีเดิมได้สวยถือว่าสดนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกหกนะครับใบมีดหน้าพร้อมผานพวนต้องการอุปกรณ์เพิ่มเป็นโรตารี่ก็บวกเพิ่มไปนะครับราคานี้ใบมีดหน้าพร้อมผานพวนอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทลูกค้าท่านไหนสนใจครับติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด เปิดทำการทุกวันนะครับ โปรดระวังเพจมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับอย่าโอนมัดจำนะครับอย่าเดินทางไปดูรถนะครับ ขอวิดีโอคอลก่อนนะครับ ถ้าวิดีโอคอลคุยเห็นรถเห็นหน้าคนขายแล้วค่อยเดินทางไปดูรถเนาะนะครับ ตอนนี้ ระบาดเยอะมากนะครับ ก็ฝากเตือนนะครับลูกค้า ตอนนี้มัน เพจมิจฉาชีพก็ ปลอมเป็นร้านนู้นร้านนี้ทั่วประเทศไทยเลยครับ มีแทบทุกจังหวัดนะครับระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับ ของถูกไม่มีแน่นอน เห็นโพสต์กัน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ในเพจมิจฉาชีพจะโพสต์กันอยู่ที่ สองแสนกว่าบาท เป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับ รถปี หกหก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับ ฝากเตือนจาก ความหวังดีจากร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับกำแพงเพชรนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ